สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็อยู่กับข่าวสาร ROV นะคะ อัปเดตใหม่ล่าสุดแบบสุดๆมากแบบ ลุกร้อนไฟร้อนมากนะคะ ก็อยู่กับ ROV ครบรอบ 6 ปี ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร ROV ใหม่ๆ และวันนี้นะคะมี skin ใหม่เข้ามานะคะ 2 ตัวกันเลยทีเดียวขอแอบ spoil นิดนึงนะคะ ว่าเป็น skin ของตัว carry นะคะ พร้อมรีวิว skin ด้วยนะคะ และก็จะมีโมเดลตัวละคร 3D เข้ามานะคะ ใน ROV ครบรอบ 6 ปี ก็จะมีตัวอะไรบ้างก็จะได้เห็นแบบภาพชัดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมี อัปเดตเพิ่มมานะคะ เป็นการรีวิวเอฟเฟกนะคะแบบตัว skill นะคะของตัว เฮเลนนะคะ เป็น <laughs> ฮีโร่ใหม่นะคะ แล้วก็ลืมชื่อ เดี๋ยวพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยนะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกด แชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสาร ROV ใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ หยุดดูคลิปสักแป๊บนะคะ ใครอยากมี ID เทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวยไว้เล่นนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ 50 บาทนะคะ เราขอแนะนำแฟนเพจแอดมินต้น TP7 นะคะ เพจที่รับซื้อขายรหัสเกม ROV นะคะ ที่ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะ ทางช่องเรารับประกันความปลอดภัยได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจ ID นะคะ ทักไปที่ทางเพจได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description ให้นะคะ และเรานะคะมาเริ่มกันที่คู่จิ้นกันดีกว่า ก็จะเป็นเปิดตัวคู่จิ้นใหม่นะคะ จะเป็นฟาเรนกับตัว <laughs> เฮเลนนะคะ ตอนเราเห็นก็คือช็อกนะคะ ไม่คิดว่าเฮเลนจะ ไม่คิดว่าเฮเลนกับฟาเรนนะคะ จะมาจิ้นกันก็คือตามรูปเลยนะ ก็จะแบบ รู้สึกว่าหวานแหววก็เหมือนแบบเป็นพล็อตเรื่องนะคะ นิยายมีแบบกอดกันจับมือกันมีอะไรอย่างงี้ดูแบบ feel แบบ โกรธกันแบบตอนแรกก็จะแบบโกรธกันแล้วเสร็จแล้วก็จะมาแบบรักกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฉากหวานๆใน ROV <laughs> แล้วรูปอะก็เป็นมีรูปขึ้นหน้ากิจกรรมด้วยนะคะ เหมือนกิจกรรมฟอร์เรนกับตัว อันนี้นะคะ ตัวเฮเลนเนี่ยจะมาในวันที่ 28 ตุลานี้นะคะ เราไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยอะจะมาวันที่ 28 เหมือนกันไหมเราก็คิดว่าน่าจะมาพร้อมๆกันนะคะ และวันที่ เหมือนจะเป็นเดือน 11 นะคะ ในวันที่ 4 จะเป็นตัว skin ของตัวลาวิลซึ่ง skin อ่ะมันจะเข้าช่วงสิ้นเดือน RV อยู่แล้วนะคะ ประมาณวันที่ 30อะ skin ก็น่าจะทยอยแบบเกือบเกือบเข้ากันแล้วนะคะ ตามวันที่ตรงนี้นะ ไม่งั้นก็คือแบบเป็นลาวิลนะคะ มีตัวอะไรเงี้ย ก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะคะ ถัดมานะคะเราก็มาดูโมเดลกันดีกว่า โมเดลแรกนะคะ ก็จะเป็นโมเดลของตัวเวเลสซึ่งคลิปที่แล้วอ่ะไม่ได้เอาโมเดลของตัวเวเลสเอาไปให้ดูนะคะ เพราะว่ามันไม่มีนะคะ มันเพิ่งอัปเดตมา แล้วก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ <laughs> แต่ก็คงชัดกว่าความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ล้อเล่นนะคะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นของตัวเฮเรนเอาทำไมอันนี้มันชื่อว่าดีเมอร์หรือว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อฮีโร่นะคะ โอ้โห ก็จะเป็นโมเดลประมาณนี้เลยนะคะ ตามที่คาดหมายน่ารักอลังการแบบนี้เลย และต่อมานะคะก็จะเป็น skin ของตัว โมเดลของตัวซานต้า ก็จะเป็นแบบทำไมเรารู้สึกว่าตัวซานต้า RV 6 ปี ตัวซานต้าเป็นตัวที่อลังการที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่า ดูกองหนังสือดูแบบท่านงตรงท่านั่งมีที่นั่งเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะคะ และตัวถัดมานะคะ แล้วก็มาอยู่กับ ฮีโร่ใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็น ฮีโร่ตัวยอน ตัวยอนนะคะ ยออนอยอน <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้เลยมาในแนวแบบคล้ายๆหุ่นยนต์กงจงกงจักรประมาณนี้นะคะ เป็น เหมือนแบบมาจากโลกอนาคต โมเดลก็จะเป็นประมาณนี้ feel แบบ อยากให้เขาเราอยากเขาอยากให้เราเล่นยอนกันหรือเปล่านะ ตัวถัดมานะคะ อีกตัวก็จะเป็น skin ตัวฮายาเตะนะคะสำหรับใครที่ กดติดตามนะคะ ช่องเราหรือว่า Facebook Fanpage DREAMMEE นะคะ ก็จะเห็นรูปกันไปแบบคร่าวๆแล้วเราได้ทำการลงรูปไว้ที่เพจกับในชุมชนช่องนะคะ ก็สามารถไปดูรูปภาพแบบชัดๆกันได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลกันนะคะ และโมเดลถัดมานะคะ ก็จะเป็นโมเดลของตัวฉีก็หนูว่าจะ เป็น skin ที่แจกฟรีนะคะ ทุกคนน่ารักมากมันดีมากนะคะสำหรับตัวที่แจกฟรีแล้วแบบอลังการขนาดนี้นะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ เป็นตัวฟินิกของเรานั่นเอง ก็ออกแนวส้มดำแต่ไม่รู้ว่าจะมีเอฟเฟกต์ skin มาไหมเราส่วนตัวเราคิดว่า skin ฟรีไม่น่ามีเอฟเฟกต์อะไรมานะคะ แต่ถ้ามีก็ดีนะ ก็มาในแนว อ๋อ มันเป็น skin อันนี้นะคะทุกคน เป็นใน ซึ่ง มันไม่ได้ชื่อดีเมอร์นะคะ มันเป็นอันนี้ เขาเรียกว่าอะไร6 ปีอะมันเป็นอันนี้นะคะ เป็นเกมเมอร์แนวดีเมอร์อะไรประมาณนี้ และเรานะคะมาดูรีวิว skin ตัวแรกกันดีกว่า ก็จะเป็น skin ของตัวเฮเรน ก็จะเป็นน่ารักแบบนี้เลย มีแบบเป็นสีฟ้าๆนะคะ ก็จะออก สีม่วงฟ้า ม่วงชมพูเหลืองนะคะ โทนนี้ โทนตามที่เขานี้เลย คือมันน่ารักมากทุกคนแบบตะมุตะมินะคะ รูปเดี๋ยวก็รวมกันมาอยู่ฟังช่องเดียวเลยนะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นตัวเวเรสนะคะ เพิ่มเติมก็จะเป็น skill ที่1 skill ที่2 skill ที่3 ulti อะไรต่างๆนะคะ ก็คืออลังการมากนะคะทุกคน และตัวถัดมานะคะเดี๋ยวเราขึ้นรูป skin Hayate ให้ดูก่อนนะ เป็น skin ที่ ออกแนวคล้ายๆบากิเลยอะ <laughs> ใครเคยดูบากิบ้าง บางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเป็นนักกล้าม Hayate มีกล้ามนะคะ ประมาณนี้คือแบบตอนเห็นก็คือหล่อเท่อยู่เด้อ ต่อไปนะคะ skin Hayate ก็จะออกแนวสี แดงแดงนะคะ ผสมสีขาวตามสีชุดเลยคล้ายๆกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวเราคิดว่ายังไม่ค่อยอลังการมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยังแบบไม่รู้สึกยังไม่อึ้งนะคะสำหรับตอนที่เห็น และตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็น skin ของตัว ยอน ทุกคนเห็นรูปตัวยอนไหม ตอนเห็นครั้งแรกอ่ะก็ไม่คิดว่าจะเป็นตัวยอนนะคะ คิดว่าจะเป็นตัวอื่นอะไรประมาณนี้ แล้วตอนแรกเราก็งงอยู่ เอ๊ะ อันนี้มันตัวอะไรนะคะ ทำไมมันแบบ อึ้งขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ตัวยอนนะคะ ก็จะออกแนวสี ฟ้าฟ้านะคะ แล้วก็จะมี ออกสีฟ้าสีเหลืองนะคะ feel แบบ เหมือนแบบโลกอนาคตส่งแบบนักรบมาสู้อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ warp ด้วยนะคะทุกคน ก็เอฟเฟกต์ warp ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอันเนี้ยทุกคน เหมือนเป็นจรวดประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอฟเฟกต์อื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยขึ้นให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็จะมี เอฟเฟกต์ Hayate เพิ่มเติมแบบ ชัดๆนะคะ ก็จะเป็นอันที่1 skill ที่1ประมาณนี้ skill ที่2 ulti และก็จะเป็น skin ของตัว เฮเลนนะคะ ก็จะเป็นนี่รูปแบบชัดๆ เดี๋ยวขึ้นให้ดูอีกทีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากเห็นอันใหญ่ๆชัดๆนะคะ คลิปนี้ก็จะมี ประมาณนี้นะคะก็ชอบที่กันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร ROV ใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้า พูดผิดพูดถูกประการใดก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็คือ อาจจะ ไม่ได้พูดยาวแบบนี้มานานมากแล้วนะคะ คลิปมันก็ต้องสรุปประเด็นเนื้อหาอะไรให้มันสำคัญนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์เพื่อไม่พลาดข่าวสาร ROV ใหม่ๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ